นี่ไปไหนเนี่ย เที่ยวเหรือลูกเหรอโอ้โหแต่งตัวหล่อจังแต่งตัวหล่อจังเที่ยวไหนวะเนี่ย คนจะเที่ยวไหนวะเนี่ย <laughs> คนจะเที่ยวไหนวะเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวไหนหนูไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนเร็วเขาขึ้นรถกันแล้วโอ้ขึ้นรถกันเร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่ฮะมานี่เร็ว <laughs> โอ้โหหล่อจังคนหล่อจัง คนหล่อจัง ไปเที่ยวไหนวะน้องทิวไปเที่ยวไหนลูก เที่ยวที่ไหน ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม เท้าไม่ได้ใส่มาเดี๋ยวโอ้โหเจ็บตีนเลยไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บ มาเนี่ยนี่ดูช้างเนี่ย ช้างน่ะ ใจช้างลูก เจ็บตีนเหรอลูกเหรอเจ็บตีน เอาตาอุ้มมาดีกว่าไป เอาดูช้างก่อนดูช้าง นี่ดูช้าง เออช้างเรียกช้างดิ ช้าง เดี๋ยวสิลูก ไหนไหน ใช่ว่าน้องทิวตา โอ้โหหล่อจังเลย แป้งอะไรเนี่ยแป้งเด็กแค่เหรอลูกโอ้โห ใครว่าน้องทิวตาหวะน้องตาจะเล่นแป้งเหรอลูกเหรอ เล่นแป้งเงี้ยโอ้โห ยุงมันจะกัดเลยเดี๋ยวหันพัดลมให้ก่อน
ฮะ